คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงและจากฟู่เฉิน สี่สิบห้า นาที ก่อนอื่นนะครับต้องกราบขออภัยสมาชิกที่ติดตามคู่ วี ไอ พี เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับขับบูธกับแซงกิวรุตนะครับ เล่นได้ไม่ตามราคานะครับใช้โอกาสเปลืองมากนะครับก็ วี ไอ พี แพ้ไปนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ไปเอาคืนกันครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทางทีมงาน สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันนะครับท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียงวันละ สิบห้า บาทนะครับท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับกันได้เลย ก็วันนี้นะครับ พาไปชมเกมของลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับลงแข่งขันเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาลัวนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เนอชาแตชามักนะครับก็เจ้าบ้านนะครับอาลัวลงแข่งขันไปแล้วสิบแปดเกม ชนะเก้าเสมอสี่แพ้ห้า ได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบนะครับ ก็ได้สามสิบเอ็ดแต้มมีอยู่อันดับที่สองของตารางส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันไปแล้วสิบแปดนัดเช่นกันชนะเจ็ดเสมอสามแพ้แปดได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบแปดมียี่สิบสี่แต้มนะครับอยู่อันดับที่เก้าของตาราง ก็สถิตินะครับทั้งคู่พบกันสิบนัดหลังสุดก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านอารัวนะครับชนะไปได้ถึงหกเกมเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสามเกมการันตีการมีสองประตูไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเก้าจากสิบเกมหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับ ก็เรามาดูราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับหรือว่าครึ่งลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลากันบ้างนะครับเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันนะครับราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่าสองลูกครึ่งควบสามนั่นเองนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้าง ราคาพูราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ พูเสมอเต็มเวลาจ่าย สามจุดห้าศูนย์ พูทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดหกศูนย์ นะครับ ปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับเปลี่ยนขยับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะเพิ่มขึ้นนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นจ่าย หนึ่งจุดเก้าห้า พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จ่ายถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ พูทีมเยือนชนะปรับลดลงนิดหน่อยนะครับ ก็จ่าย สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็จากเรทราคาไหลนี้ผมจะให้ทัศนะว่า เจ้ามือนะครับให้ความสำคัญกับ ทีมเยือนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็ นั่นก็หมายถึงว่าทีมเยือนนั้นมาสู้นะครับ ก็บอลคู่นี้เป็นบอลสามหน้าพูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ จ่ายมากกว่าผู้ชนะของเจ้าบ้านและทีมเยือนนะครับ ก็ เจ้ามือมองว่าคู่นี้จะไม่จบด้วยการเสมอกันแน่นอนนะครับ การที่ จะไม่เสมอกันนั้นต้องมีสกอร์นะครับ ดังนั้นนะครับเราไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝ่ายกันนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกอะลัวนะครับ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ดีๆแบบนี้นะครับ รับทัศนะ แล้วก็มีคู่ วี ไอ พี มีเทคนิคนะครับสอน ต่างๆนะครับ ก็แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทนะครับ ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก วี ไอ พี และสมาชิก Over Score หนึ่งหกแปด ทุกท่านนะครับ โชคดี ขอบคุณครับ